สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ วันนี้เราจะหนีหมากุ้ยช่ายไปเที่ยว น้ำตกคลองน้ำไหลกันนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมคุณแม่มัน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลกันนะครับ เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะฮะ อยู่กับหมาเอล แล้วก็ผมนุนี่ครับผม อันนี้คือบรรยากาศข้างทางที่แห้งแล้ง สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปที่ผมหนีไปเที่ยวนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ไม่เคยมาขนาดนี้เลย
เมื่อก่อนเขาไม่ให้กางเต็นท์
อ๋อ มีแต่โค้กนะ มีแต่โค้ก เอาน้ำเขียวอีก3 ขวด เพราะว่าถ้ากางเต็นท์เราจะไม่กินยังไง
นั่นอะไรคะเบียร์
ฮะ
นั่นอะไรคะเบียร์ นู่น
อะไร
นี่
ฮะ
คือ
กินกันอยู่แล้ว เออถ้ากางเต็นท์ก็ระเบียงเรียนกัน
อืม
เฮ้ยกินดิพูดถึงที่เลย
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ อยู่กับแอลอีกแล้ว และพี่เว พี่ปุ้ย
มันเป็นคนเดิม
ไอชื่อคนเดิม
กับ
เฮ้ยให้น้ำจิ้มเยอะว่ะ
ส้มตำ ไก่ย่างที่น้ำตก
น้ำตกอะไร
น้ำตกคลองน้ำไหล แต่น้ำไม่ค่อยมีนะครับ
กุ้งแห้งสิ่งนี้เหรอ
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะฮะ ตอนนี้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ถ่ายอะไรถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
อ๋อ
พามาไปลงหน้าเนี่ย
ฮะ
เอาลงเลยคุณอย่างนั้นเอาลงเลย
นางอืดมาก
เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นไปบนชั้นบนกันนะครับ ดูว่า จะสูงแค่ไหน
คนเดียวให้ได้ไง
ไป let's go
คนเดียวให้ได้ยังไง
เลเกอร์เลเกอร์วะเลเกอร์
คนเดียวให้ได้ยังไง
<laughs> ตอนนี้นะฮะ คำเตือนนะครับผมห้ามปีนป่ายและระวังลื่นนะครับ
ขึ้นได้อยู่มั้ง
เป็นธรรมชาติดีนะครับผม
อืดมาก
และห้ามลงเล่นน้ำนะฮะเพราะป้องกัน การแพร่เชื้อของโควิด -19
เขาปวดขาเนี่ย
เฮ้ยมีทางไปด้วยเนี่ยทางไปไหนอะ
เขายังไม่ได้ทำเขาคิดเฉย
แส ดงว่าเขาน่าจะ มีโครงการจะขยายหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ค่อยรู้นะครับ
ๆใช่ไหม
วันนี้คนก็น้อยมากนะครับเป็นวันอาทิตย์ก็จริงนะแต่คนน้อยนะฮะ ชั้นบนมีอยู่แค่เอื้อมนะฮะแต่ว่า หมายบอกว่าพอแล้ว
ไปยัง
ไปไหน
กลับ
ไปข้างบนอีกไหม
เหนื่อยแล้ว
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ถึงไหน
ข้างหน้าเนี่ยต้นไม้เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ขึ้นมาเนี่ย
ไม่อยากล้มค่ะ
นี่นะครับถึงแล้วชั้นบนสุดนะฮะ เขตอันตรายห้ามลงเล่นน้ำนะครับสำหรับตอนนี้แต่เมื่อก่อนนี้ ตรงนู้นนะผมเคยไปเล่นน้ำนะตกปลายนิ้วนะ จะเหมือนว่าทางขึ้นจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนี้
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นไงครับขึ้นมาชั้นบนแล้วเป็นไงครับ
เหนื่อย
นั่งก่อนนะ ไม่ไหวนะ
ทำไมถึงไม่ไหวครับ
ง่วน เหนื่อย
และสำหรับคลิปนี้นะฮะเรา ขึ้นมาแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบ สไตล์การเที่ยวแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำตอนไหนนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เจอกันนะครับบ๊ายบาย